คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นข่าวผลกระทบของภาวะโลกร้อนกันมาบ้างไม่มากก็น้อย ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็ได้เริ่มใช้มาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมาย carbon neutral Net Zero หรืออย่างยุโรปที่เป็นคู่ค้าของไทยก็ได้มีการใช้มาตรการ ซี แบม ส่งผลให้ภาคธุรกิจน้อยใหญ่ต้องเร่งปรับตัว แต่ท่ามกลางความเร่าร้อนของโลกนี้ ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถปรับตัวได้ ธุรกิจเล็กๆ อย่าง เอส เอ็ม อี เป็นกลุ่มที่ขาดทั้งความรู้และเงินทุนในการเปลี่ยนผ่าน จึงอาจตกขบวนการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียว และอาจเป็นกลุ่มที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จึงเป็นหน้าที่ของ เอส เอ็ม อี Hero Platform ที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเหล่า เอส เอ็ม อี ตัวน้อยๆ เหล่านี้ ซึ่งหน้าที่หลักของเราก็คือ หนึ่ง การให้ความรู้ในการลดการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์ตามประเภทอุตสาหกรรมของ เอส เอ็ม อี และ สอง ให้คำแนะนำกลุ่ม เอส เอ็ม อี ในการกู้ดอกเบี้ยต่ำ เพื่อนำไปเปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจคาร์บอนต่ำ โดยมีเงื่อนไขง่ายๆเพียง สอง ข้อก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นนิติบุคคล และ สอง กู้เพื่อนำไปใช้ลดคาร์บอนฟุตปรินท์เท่านั้น โดยจะเป็น เอส เอ็ม อี ทั่วไป หรือเป็น เอส เอ็ม อี ที่เป็น ซัพพลายเชน ของธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้ หลังจากได้รับเงินมาแล้ว เอส เอ็ม อี ก็จะต้องทำการเปิดเผยการลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ให้กับธนาคารและแพลตฟอร์ม ซึ่งจะถูกเปิดเผยแบบเรียลไทม์บนแดชบอร์ด โดยเราจะขอยืมพลังจากอบก.หรือองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกผู้แข็งแกร่ง มาช่วยประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ของ เอส เอ็ม อี ตัวน้อยๆเหล่านี้ และการกู้นี้เป็นการกู้แบบ Sustain linked loan หาก เอส เอ็ม อี ไม่สามารถทำตาม เค พี ไอ ที่ตั้งไว้ได้ อัตราดอกเบี้ยก็จะถูกปรับขึ้นเช่นกันเป็นการลงโทษ แล้วหลังจากนั้นก็จะประกาศรางวัล Green Award ที่เปรียบเสมือนออสการ์ของวงการธุรกิจสีเขียวของไทย ให้กับธุรกิจเล็ก ใหญ่ และธนาคารพาณิชย์ เพื่อเป็นการสร้าง incentive ให้ทุกส่วนในการร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลก และเพื่อเป็นการชักจูงให้ เอส เอ็ม อี อยากเข้าร่วมโครงการ เราจึงต้องขอความร่วมมือจากพี่ใหญ่ หรือบริษัทขนาดใหญ่มาช่วยผลักดันกลุ่ม เอส เอ็ม อี ใน ซัพพลายเชน ของตัวเองให้เข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งเราจะมี incentive แก่ภาคธุรกิจขนาดใหญ่ดังกล่าว ก็คือ สิทธิ์ในการกู้ประเภท Sustain linked loan โดยเราจะขอความร่วมมือจากธนาคารพาณิชย์ ซึ่งธุรกิจขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้ทั้ง เค พี ไอ ของตัวเอง และของ เอส เอ็ม อี เป็นตัววัดผลในการยื่นกู้ นอกจากนี้ก็ยังอาจได้รับสิทธิประโยชน์ลดหย่อนทางภาษีเพิ่มเติมจากภาครัฐอีกด้วย ย้อนกลับมาในฝั่งของ เอส เอ็ม อี กันบ้าง กระบวนการทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าปราศจากความร่วมมือของธนาคารพาณิชย์ พอมองดูจากฝั่งของธนาคาร กลุ่ม เอส เอ็ม อี ทั้งมีความเสี่ยงสูง และไหนจะการวัดผลคาร์บอนฟุตปรินท์ที่ทำได้ยาก ถ้าเป็นเราก็คงจะไม่อยากปล่อยสินเชื่อเหมือนกัน เลยเป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะต้องเข้ามามีบทบาท เริ่มจากการลดอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมสำหรับธนาคารพาณิชย์ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการปล่อยสินเชื่อ จากนั้นเข้ามาขอความร่วมมือในการกำหนดสัดส่วนการปล่อยสินเชื่อสีเขียวต่อสินเชื่อทั้งหมด เพื่อกระตุ้นให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยสินเชื่อสีเขียวมากขึ้น ถัดมาธนาคารพาณิชย์จะนำสินเชื่อที่มีความคล้ายคลึงกันในด้านต่างๆ เช่น ประเภทหรือขนาดธุรกิจ ตาม Green Taxonomy มามัดรวมกัน แล้วขายให้กับตัวกลางอย่าง Green เอส พี วี ที่มาจากการร่วมมือกันจัดตั้งของกลต.และธนาคารแห่งประเทศไทย แล้ว Green เอส พี วี ก็จะนำสินทรัพย์ไปแปลงเป็นบอนด์ ซึ่งเป็นการทำ Securitization รูปแบบหนึ่ง แล้วขายให้กับผู้ลงทุนรายใหญ่ ผู้ลงทุนสถาบัน ที่สามารถรับความเสี่ยงได้ รวมไปถึงผู้ลงทุนที่มี เอส เอ็ม อี เป็น Supply Chain ด้วย โดยผู้ลงทุนก็จะได้รับ return จากบอนด์ และยังได้ช่วยกอบกู้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ไทย ให้หลุดพ้นจากเหตุการณ์ Apocalypse โลกาวินาศไปด้วยกัน